คุยระหว่างที่เราประชุมกันอยู่ว่าน้องอยู่บนตักน้องอยู่บนหัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ได้ข้อสรุปออกมาฮะสมุทรสงครามเนี่ยเวลาเดินคุณเดินเจอหมาที่ตลาดมันจะมีปลอกคอสามสีสีเขียวเล่นได้
โอ้จริงหรือเปล่า
สีเหลืองสีเหลืองดูอารมณ์น้องหน่อย
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นสีแดงกรุณาอย่ายุ่งน้องอินดี้นะครับ
ไอ้วันนี้จะมาโป๊ผมวะเนี่ย
ฝึกงานนักศึกษา
อ๋อสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำยังไงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือไม่มีเงินที่จะมาร่วมปลดหนี้ด้วยจะทำยังไงเราก็ทำให้นโยบายปลดหนี้ของเราก็ดีจริงๆพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขาเผชิญปัญหาแล้วเขาก็คิดอยู่เรื่องแนวทางการแก้ปัญหาอยู่แต่ส่วนใหญ่จะติดขัดคล้ายๆ
อยากที่จะรู้ว่าถ้า เปลี่ยนจากการทำงานจากส่วนภูมิภาคไปท้องถิ่นทั้งหมด มันจะมีการดำเนินการเร็วขึ้นหรือไม่
คนนี้คือ
พอยที่ต่างกันใช่ไหมครับสิ่งที่เราทำขึ้นมากว่าที่จะให้เป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้ได้เนี่ยคือ คือเสียน้ำตา นานมากๆนะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์เดชรัตน์เล่าให้ฟังว่าแกขายวิญญาณให้พรรคก้าวไกล ไปในช่วงช่วงทำนโยบาย
ก็ขอเกริ่นก่อนนะครับว่าอย่างที่คุณทิมโชว์ภาพทหารเมื่อสักครู่เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเนี่ยคนที่จะไม่ชอบก็เพราะว่าเรามีชุดนโยบายที่สื่อสารโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการสวัสดิภาพของทหารความก้าวหน้าของทหารและ